ร้านนี้นะคะที่จีนเขาต่อคิวกันยาวเป็นชั่วโมง และมาเปิดสาขาแรกในอีสานแล้ว และไฮไลท์ก็ใส่ท็อปปิ้งแน่นๆมาแบบครึ่งแก้ว เดี๋ยวพาไปลองหกแก้วรวดในหนึ่งนาที อยากให้คนขอนแก่นได้มาลองกันนะคะกับร้านซูอี้ถือว่าเป็นร้านดังที่มี
ถือ
เจ็ดพัน สาขาทั่วโลกที่ร้านเขามีทั้งชานมชาผลไม้
ที่
หรืออย่างเมนูพิเศษเมนูนี้ที่เป็นมะม่วงผักแคลสมูทตี้โยเกิร์ตแต่ถ้าเป็นเมนูดังของที่ร้านเลยคือซูอี้เฉาก๊วยที่มาแบบท็อปปิ้งแน่นครึ่งแก้ว
แต่
วันนี้คืออยากลองมากเลยสั่งมาหกแก้วเพราะว่าราคาเขาเริ่มที่ ห้าสิบ บาท อย่างแก้วนี้ที่เป็นมะม่วงผักแคลคือทานง่ายกว่าที่คิด เพราะมันจะมีความหวานอมเปรี้ยวของมะม่วงแบบตัดกันได้ดี แต่ที่ทุกคนต้องลองเลยก็คือตัวซูอี้เฉาก๊วย แก้วนี้คือให้ท็อปปิ้งมาถึงครึ่งแก้วแบบหกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเฉาก๊วยไข่มุกลูกเกดถั่วแดงถั่วลิสงแล้วก็วุ้นมะพร้าว แต่ละเมนูเนี่ยเขาก็จะ mix and match มีท็อปปิ้งต่างๆให้แบบเคี้ยวกรุบๆด้วย และอย่างพวกผลไม้ที่ใส่เข้ามาเนี่ยคือทุกแก้วเนี่ยเขาใส่ผลไม้สดๆด้วย
และ
เอางี้คนขอนแก่นคนไหนได้ไปลองมาแล้วบ้างคอมเมนต์แชร์กันหน่อยร้านซูอี้กราเจลลี่แอนด์ทีร้านเขาตั้งอยู่ชั้น
เอา กับ ร้าน
G เซ็นทรัลขอนแก่นพิกัดจะอยู่ประตูทางออกฝั่งแมคโดนัลล์ร้านเปิดตั้งแต่
ร้าน
สิบโมงครึ่งถึงสามทุ่มเลยนะคะทุกคน